เปิดตัวเทรนเนอร์ของฟิตเนสแล้ว เห็นว่าเปิดตัวรองเท้าที่เรียกว่า Kangoo Jumps ด้วย
ครับ Kangoo Jumps เนี่ยเป็นรองเท้าชนิดพิเศษจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับออกแบบพื้นรองเท้าให้เด้งได้ตลอดเวลานี่ดูแบบนี้ครับเหมาะสำหรับใส่เต้นหรือออกกำลังกายมันจะช่วยเผาผลาญพลังงานได้มากกว่าการออกกำลังกายปกติถึง4เท่าคือมันจะเด้งตลอดเพราะฉะนั้นเราจะอยู่เฉยไม่ได้ ผมว่าคุณไบร์ทน่าจะมีสักคู่นะ
ใช่ เวลาเอาไปเต้นใช่ไหมคะ เราก็จะใส่
ฮะ
Kangoo Jumps
เมื่อวานนี้เขาก็เลยมีโชว์พิเศษสาธิตรองเท้าจากใครรู้ไหมครับ พี่แคทริยาอิงลิชกับเทรนเนอร์ชาวต่างชาติอีก2คนครับนี่
ไปดูบรรยากาศในช่วงนี้กันหน่อยนะคะ
น่าสนุกนะฮะ
เห็นแล้วอยากใช้อ่ะคุณตา
ครับ